สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ สาระดีมีสาระนะครับที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับ การเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับการต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ ที่กำลังหัดเลี้ยงนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับวันนี้นะครับจะมาอัปเดตอาการ นะครับของ นกนะครับที่ผมขอแบ่งมาจากพ่อพั่ว นะครับซึ่ง โดนนะครับแมว นะครับแมว กวนนั่นเองนะครับทำให้ปีกนั้นไปขัดกับซี่กรงนะครับทำให้ปีกหัก นะครับซึ่งหลายท่านก็ได้ชมคลิปไปแล้วล่ะ นะครับทีนี้ก็เลยมาดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับพี่น้องเขาไม่หันฝั่งนั้นมานะครับนี่ครับ คือตอนนี้แห้งหมดแล้วครับพี่น้องแห้งแล้ว นะครับขนนี่แห้งแล้ว นะครับแล้วก็ เลือดอะไรก็แห้งหมดแล้วครับเหลือแต่จะตกสะเก็ด นะครับเนี่ยแต่ประเด็นก็คือตอนนี้คือ ปีกนี่มันหักนี่คือหลายท่านก็บอกว่าอาจารย์ตัดออกเลยว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งถ้ามันหักปลายนะครับ มันก็ตัดอยู่พี่น้องนะครับแต่ถ้า ตามที่ผมดูนี่คือ มันหักครึ่งหนึ่งเลยครับเข้าไปถึงครึ่งปีกเลยนะครับ นั่นนะครับตรงที่ติดกับคอเลยนะครับตรงที่มันหักนั่นนะครับ ซึ่งถือว่า ลึกมาก นะครับผมก็เลยไม่อยากตัดนะครับเพราะว่า เผื่อนะครับเผื่อมันต่อมันสมานกัน ให้ก็คือกระดูกมันนะครับ กระดูกตอนแรกผมว่าผมจะถอนขนปีก นะครับเพราะว่ามันเหลืออยู่ประมาณ สัก 7-8 ขนอยู่นะครับคือเรียงแถวคิดดูว่า 7-8 ขนนี่คือเข้าไปลึกมากนะครับ ถ้ามันหักช่วง 2-3 ขนตรงปลายมันนะผมจะตัดอยู่พี่น้อง แต่นี่มันเข้าไปลึกนะครับผมก็ลุ้นๆมีหวังนิดๆนะครับผมว่า จะให้กระดูกมันสมานกัน นะครับแต่คิดว่าก็คงจะให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมก็คือยากแล้วพี่น้อง นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับขอให้มัน ตรงก็ไม่เป็นไรครับขอให้มันกระดูกติดกันก็พอแล้ว ผมก็เลยใช้วิธีการตัดนะครับขนที่เหลือจากวันนั้นนะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้มันชนกับ กรงบ้างคอนบ้างนะครับหรือ กระปุกหัวอาหารนะครับอาจจะทำให้ มันกระดูกมันไม่เชื่อมต่อกันนะครับเนี่ยสำหรับนกตัวนี้ครับ ก็ถือว่า ต้องดูอาการต่อไปอีกนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับแต่ดูแล้วก็คือน่าจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับปีกก็น่าจะชี้อย่างนี้แหละครับตามที่ ท่านเห็นนะครับผมอาจจะ ไกลไปนิดนึงนะครับพี่น้อง นะครับ เนี่ย ดูครับ สีก็ยังเป็นสีขนป่านะครับเหมือนเดิมครับพี่น้องเหมือน คลิปที่พี่น้องดูนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ได้มายังไม่นานเท่าไหร่นะครับ นะครับก็เป็นสีขนป่า นะครับดู นี่นะครับ แต่เป็นโทนออกแดงนะครับ นี่ครับคือปีกครับปีกเขาจะ ชี้ลงข้างล่างนะครับคิดว่ากระดูก หักแล้วก็คือมันงอไม่ได้พี่น้องตรงนี้จริงๆแล้วตรงนี้มันต้องงอเข้ามาใช่ไหมครับแต่ว่า มันไม่งอแล้วครับตอนนี้คือมันตรงชี้ลงไป ข้างล่างเลยนะครับ เนี่ย ดูครับนกตัวนี้สวยจริงๆนะครับนกตัวนี้ นี่แหละครับ <laughs> นกสวยๆมันจะมี อันเป็นไป <laughs> นะครับเหมือนนกเก่งๆนะพี่น้องครับ นกเก่งๆนี่ส่วนมากจะชอบเสร็จเหยี่ยวเสร็จกระปูดนะครับไม่รู้เป็นไรมัน มีแต่ สิ่งที่เป็นไป ดูครับ เนี่ย ครับดูปีก นะครับปีกยกขึ้น ถ้าเกิดมันตกอย่างนี้นะครับพี่น้องผมก็จะ เวลาขนเขาขึ้นนะครับขนเขาขึ้น เต็มอย่างเงี้ยผมก็จะตัดปลายปีกตรงที่มันเกินลำตัวไป นะครับ อย่างน้อยก็คือให้มัน มีนะครับมีปีกที่ปกคลุมตัว อยู่นะครับแต่ถ้าตัดไปนี่ก็คือแหว่งไปเลยครับผม นกจะได้คุมแค่ครึ่งตัวเท่านั้น นะครับจะได้คุมแค่ ครึ่งตัวแล้วขึ้นมาหาด้านบนเท่านั้นเอง นะครับอาจจะไม่มีปีก คุมนะครับนี่ ครับโอ้เสียดายครับพี่น้อง กว่าจะ หาได้นะครับนก แบบนี้ ดูครับ ก็ต้องรอ ต่อไป <laughs> รอลุ้นต่อไปนะครับไม่หวังให้กลับคืนมาเหมือนเดิมแต่หวังให้กระดูกเขานั้น ต่อกันนะครับ ต่อกันอย่าให้มันตกห้อย นะครับให้มันกระดูกต่อกันให้มันเป็นแนวตรง นะครับปีกก็จะ คุมตัวอยู่นะครับนั่นเอง นะครับสำหรับ นกตัวนี้ นี่ครับดูครับตัวใหญ่จริงๆพี่น้อง นะผมว่าเจ้าสองตัวใหญ่แล้วนี่มาเจอตัวนี้ก็คือ โอ้โหคนละเรื่องเลยครับผม ตัวใหญ่จริงๆ มาเทียบใส่กับเจ้าสองเนี่ยก็คือตัวนี้โอ้โหใหญ่ ใหญ่ยาวกว่าพี่น้อง ก็ถือว่าผมพลาดเองนะครับผมชะล่าใจนะครับ ด้วยแมวมัน ช่วงนั้นฝนตกครับ 3-4 วันเรียงทีนี้ผมคิดว่าแมวมันไม่มี อะไรกินนะพี่น้องหนูมันก็ไม่ออกมา มันก็หากินยากครับมันก็เลยมากวนนกผม มากวนทั้งๆที่ไม่เคยกวนนะครับ เนี่ยช่วงนี้ฝนก็ตกหยุดตกหยุดก็ไม่กวนนะพี่น้อง แต่ว่าวันนั้น ช่วงนั้นคือ ตกเรียงกันนะครับ 3-4 วันติดเลยครับไม่มีหยุด นะครับแมวมาหลบฝนเห็นนกผมก็เนี่ยแหละครับ โดนกวนเลย ก็ฝากให้ มือใหม่นะครับทุกท่านนะครับระมัดระวังด้วย นะครับแมวนี่อันตรายมากนะครับถือเป็นศัตรูที่ อยู่ในบ้านเลยแหละนะครับ และบางตัวอาจจะออกนกไปเลยก็ได้นะครับสำหรับ ที่โดนแมวนะครับผมก็เคยโดนแล้วครับ นกหยุดขันไปเลยนะครับไม่ขันเลยนะครับโดนแมว รอบหนึ่ง นะครับ เงียบไปเลย นะครับอันนี้ก็ ต้องรอดูอาการต่อไป นะครับว่าจะเป็นอย่างไร เอาละครับพี่น้องครับสำหรับอาการนะครับอัปเดต นะครับวันนี้ นะครับก็ถือว่าดีขึ้นนะครับคำว่าดีขึ้นคือแผลนะครับแผลเริ่ม แห้งนะแผลเริ่มแห้งแผล ไม่เปื่อยไม่เน่าไม่มีน้ำเหลืองนะครับเพราะว่า ได้กินยาแล้วก็ทายาแดง นะครับแล้วก็ยาเหลืองนะครับถ้าท่านได้ดูคลิปที่แล้วคือผมจะ ใช้ตัวยาอยู่3ตัวด้วยกันก็คือยาแดงยาเหลือง นะครับแล้วก็ยาแก้อักเสบนะครับจะใช้ของฮีโร่ไมซินก็ได้หรือจะใช้ของเม็ดแดงดำนะครับที่ผมใช้สำหรับตัวนี้ผมจะใช้เม็ดแดงดำ นะครับเพราะว่าผมไปทำซื้อยาฮีโร่ไมซินแล้วมันหมด นะครับก็เลยได้ใช้ยาเม็ดแดงดำก็ใช้ได้เหมือนกันครับแต่ที่สำคัญคืออย่าลืมคืออย่าให้เยอะนะครับอย่าให้เยอะคือให้สักครึ่งนึงนะครับหรือเกินครึ่งนึงมาก็ได้นิดๆนะครับสำหรับยาแก้อักเสบนะแต่ถามว่าให้เต็มเม็ดได้ไหมก็ได้ครับผม แต่เราไม่รู้ว่านกตัวนั้นมันจะเกิดผลข้างเคียงอะไรไหม นะครับแล้วก็ safe ไว้นั่นแหละครับ เม็ดหนึ่งผมก็เคยให้แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า ผมก็ให้ครึ่งหนึ่งมันก็แห้งก็หายก็แสดงว่าโอเค เขาก็คือพูดง่ายๆว่านกก็ไม่ได้กินแบบว่าเยอะ ได้กินครึ่งเดียวมันก็หายอยู่มันก็แห้งอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้ามันไม่หายครึ่งหนึ่งค่อยให้เต็มเม็ดอะไรประมาณนี้ก็ ต้องดูนะครับต้องค่อยๆไปนะครับเพราะว่ายามันเป็นยาปฏิชีวนะนี่คือบอกยากว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับนกเรา นะครับผมเอาละก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆนะครับที่ มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ นะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่ง นะครับเพื่อที่จะรับทราบนะครับข้อมูลก่อนใครเลยนะครับสำหรับผมวันนี้นะครับ ไปก่อนครับสวัสดีครับ